สรุปข่าว Toyota เดือนกันยายน 2025 มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์สเกี่ยวกับยอดขายรถยนต์ของบริษัท Toyota ในเดือนกันยายน 2025 การผลิตทั่วโลกเพิ่มขึ้น 11% year on year เป็น 918,146 คัน โดยโตติดต่อกันแล้ว 4 เดือน ยอดขายทั่วโลกหรือ global sales เพิ่มขึ้น 3%ปีต่อปี เป็น 879,314 คัน โตติดต่อกัน 9 เดือน ตลาดหลักที่เติบโตเด่น สหรัฐ ผลิตเพิ่ม 29%และยอดขายเพิ่ม 14%จีน ผลิตเพิ่ม 10% 16%แต่ยอดขายลดลงเล็กน้อยที่ 1%และญี่ปุ่น ผลิตเพิ่ม 9%แต่ยอดขายลด 5%ยอดขายรวม 9 เดือนแรกของปี 2025 ที่ 7.8 ล้านคัน บวก 5% year on year แรงขับเคลื่อนสำคัญมาจากความต้องการรถไฮบริดในสหรัฐที่สูงมาก บวกกับการกลับมาผลิตโมเดลที่เคยหยุดไปปีที่แล้ว มุมมองของ Econ Digest 1. มีสัญญาณการฟื้นตัวของ Toyota หลังโควิดและปัญหาชิป โดย Toyota เริ่มกลับมาสู่ระดับการผลิตปกติหลังเผชิญปัญหาชิปขาดแคลนและภัยธรรมชาติในปี 2023-2024 สะท้อนศักยภาพการจัดการ supply chain ที่เหนือกว่าคู่แข่งญี่ปุ่นรายอื่น เช่น Honda Nissan ตลาดสหรัฐกลายเป็น growth engine ใหม่ ตลาดสหรัฐคิดเป็นตลาดหลักหรือ top market ของ Toyota และขณะนี้ยอดขายโต 14% year on year ความต้องการรถไฮบริด SUV Pickup Crossover พุ่งขึ้น เช่น RAV4 Hybrid Tacoma Hybrid ทำให้ตลาดสหรัฐเป็นแรงผลักดันหลักต่อกำไรของ Toyota ในขณะที่ตลาดจีนเริ่มชะลอ เพราะแข่งขันรุนแรงจาก EV จีน เช่น BYD Li Auto 3. แนวโน้มไฮบริดชนะ EV ในระยะสั้น ความนิยมไฮบริดในสหรัฐกลับมาแรง เนื่องจากผู้บริโภคกังวลเรื่อง Charging Infrastructure ของ EV ราคาน้ำมันเริ่มปรับราคาลงมา และ Toyota มีความได้เปรียบในเทคโนโลยีไฮบริดที่พัฒนาเกิน 20 ปี ทำให้กลยุทธ์ไม่รีบ All in EV ของ Toyota เริ่มเห็นผล ซึ่งสวนทาง Tesla ที่ยอดขายโตชะลอ 4. ตลาดจีนยังเป็นจุดเสี่ยง แม้การผลิตในจีนโต 16%แต่ยอดขายลด 1%สะท้อนว่า Toyota กำลังเผชิญแรงกดดันด้านการแข่งขันจากค่ายจีน ผู้บริโภคจีนเริ่มเปลี่ยนรสนิยมไปยังแบรนด์ EV ภายในประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำกว่าและราคาถูกกว่า ดังนั้น Toyota จำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ EV Hybrid ในจีน เช่น จับมือ BYD หรือใช้แบตเตอรี่ LFP ราคาต่ำเพื่อลดต้นทุน สรุป Toyota กลับมาแล้ว ยอดผลิตโต 11%ยอดขายโต 9 เดือนติด เพราะตลาดสหรัฐแห่ซื้อไฮบริด ในขณะที่จีนยังแข่งขันรุนแรงและ EV ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย คิดเห็นอย่างไรกับทิศทางในอนาคตของยอดขายรถยนต์ Toyota คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาต่อไป และเพื่อไม่พลาดข่าวเศรษฐกิจรอบโลกที่ย่อยง่ายเข้าใจเร็วครับ